ไอ้ยาอะไรกันครับเนี่ย ทำไมมันลอยอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันหัวขาวนี่หว่ามันเฟลไปเปล่าอ่ะเอาละเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะคะก็ เราจะมาสุ่มหัวขาวกันนะคะซึ่งดูค่ะโทเค็นข้างบนเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะสิเห็นได้หรือยังเห็นยังเอ่ย คงจะเห็นกันแล้วใช่แล้วมีอยู่ทั้งหมด308โทเค็นนะคะซึ่ง308โทเค็นที่เราได้มานะคะเราเสียไปทั้งหมดนะคะ 1,596 เพชร ทีนี้นะคะเราก็จะมาสุ่มที่เหลือนะคะโอเคเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าจะไปรีรอช้าไปกันเลย ไป โอเคเพื่อนๆกิจกรรมนี้นะคะก็มีตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนนะคะยาวไปเลยจนถึง 20 พฤษภาคมนะคะแล้วก็ลด 7 วันก่อน คาดว่าจะลดถึงวันที่ 28 เมษายนแล้วมั้ง ใช่กิจกรรมนี้นะคะก็อยู่ในตู้ไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาเลยนะคะใครที่อยากได้ก็ รีบจัดแล้วกันนะคะ และตอนนี้ก็มาถึงกับกัดฟันกันเลยทีเดียวเชียว นี่ค่ะทุกคนแล้วก็เอามาแลกเลยสำหรับเมื่อกี้นะคะ182โทเค็นนะคะแล้วก็ใช้ไปทั้งหมด984เพชรนะคะฟังไม่ผิดค่ะ984เพชรเลยถ้ารวมแล้วนะคะครั้งแรก 1,596 เพชรได้ไป308โทเค็นนะคะกับครั้งล่าสุดที่เสียไป984เพชรนะคะรวมทั้งหมดก็กลายเป็น 2,580 เพชรนั่นเองถ้าตีเป็นเงินนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ700ถึง800เลยนะ ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะดวงดีหรือว่าใครจะดวงยังไงเนาะเพื่อนๆคนไหนลองสุ่มกันแล้วใช้เพชรเท่าไหร่กันบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs>